สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมคนเดิมนะครับ คนที่ผ่านทางมาเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมได้เวลาสักทีนะ ผมรู้ว่าทุกคนรอกันอยู่ผมเลยดอง <laughs> ล้อเล่นครับผมไม่ได้ดอง พอดีว่าตอนเนี้ยผมอยู่ในการทดลองว่า deck เนี้ยเขาจะเป็นมายังไงนั่นก็คือ มังกรสมบัติมารดราจิเวลที่ได้รับร่างใหม่นั่นก็คือเกรดสี่ของเขานั่นเองอย่างมังกรสมบัติมารที่แท้จริงดราจิเวลอิคนิสนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าท่าปิดเกมมันเนี่ยแรงสะใจกูมากเลย ตอนนี้มันเป็นร่างมาสเนี่ยแม่งโคตรเรื่องมาก แต่พอมาเป็นร่างนี้แหมท่าปิดมันสุดยอดมากเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับเหมือนเดิมนะครับ ride line เหมือนเดิมครับเจเวเลียสดาโกคิดเริ่มหลังจั่วหนึ่งครับจิเวลคอดากอนนะครับโดนเจเวนี ride ทับ call ตัวเองออกจาก soul นะครับจิเวนีดากอนนะครับตี hit van soul charge หนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดโดนการ์ดเกรดสามที่มีคำว่าดาจิเวล ride ทับ soul charge หนึ่งถ้าเกิดเกรดใน soul ต่างกันสามเกรดจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็มาโฮริวโดราจิเวลนะครับผม เขาเอ่อ counter blast หนึ่งครับ soul charge สองถ้าเกรดต่างกันทั้งคู่จั่วหนึ่งครับ skill เมื่อโจมตีครับ soul blast เกรดต่างกันสี่เกรด power vanguard คู่ต่อสู้เป็นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิด vanguard เกรดของคู่ต่อสู้เป็นเกรดสามขึ้นไปนะครับ critical เราเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็น ride line เนาะเหมือนเดิมนั่นเอง เอาละครับมาดูกันที่ main deck กันดีกว่า ตัวใหม่ของเรานั่นเองครับร่างใหม่สดๆร้อนๆ ชินมาโฮริวโดราจิเวลคืออิคนิซึบอกได้เลยว่าโคตรเก่งโคตรอันตรายนั่นเองนะครับผม con ของเขานะครับ ride ทับได้แค่ดาจิเวลเกรดสามเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ auto vanguard นะครับผม เมื่อเริ่มต้น battle phase ของเรา เก็บการ์ดใน drop zone สองใบเข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีการ์ดเกรดต่างกันสี่ใบขึ้นไปอยู่ใน soul แถวหน้าขึ้นของเราปัดพลังเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับเขายืน หมื่นสามพัน บวกอีก หมื่นห้าพัน สองหมื่นแปดพัน ไปเลยนะครับผม แล้วก็ skill สุดท้ายเมื่อโจมตีนะครับผมในช่อง vanguard เมื่อโจมตี soul blast การ์ดเกรดต่างกันห้าเกรดนะครับ จากนั้น retire rear guard แถวหลังของคู่ต่อสู้ทั้งหมด และก็การ์ด unit แถวหน้าของคู่ต่อสู้ทั้งหมด power เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้ critical เพิ่มขึ้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกรดสี่มี triple drive ปัดเขาเหลือศูนย์แล้วตัวเองแล้วแล้วตัวเองมันปัดแถวหน้าอีกหมื่นห้า เฟียวเงาะโคตรแรง <laughs> โคตรแรง โอเคครับ ตัวต่อมาเป็น Cycle Strike นะครับผม ตัวที่เอามาเล่นกับโครโนเจ็ตได้ผมใส่มาถึงสี่ใบกันเลยนะครับผม คือ skill เขาสุดเทพมากโดยเฉพาะตอนเล่นกับดาจิเวลเขาบอกว่า auto นะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard หรือ G Guardian ทำความสามารถนี้ตามช่องนะครับผม โชว์การ์ดเกรดสี่หนึ่งใบจากบนมือหรือ vanguard เราเป็นเกรดสี่นะครับผม ถ้าทำ ทำความสามารถตามช่องนะครับ ถ้าอยู่ในช่อง rear guard counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งนะครับ เก็บการ์ดใน drop zone ของเราสองใบเข้าสู่ soul นะครับผม แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ช่อง guardian นะครับ shield เพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน เป็นตัวป้องกันแล้วก็ได้จั่วเมื่อลงมาด้วย และอีก skill สุดเทพของเขานะครับ เมื่อถูกทิ้งเพื่อ ride เกรดสามหรือเป็นค่า cost ของการ stride นะครับผมจั่วการ์ดขึ้นมือได้หนึ่งใบ อะไรมันจะประโยชน์เยอะขนาดนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามัน <laughs> มันทำมา <laughs> ประชดที่ผมด่าไว้หรือเปล่าว่าร่างมาสมันกาก โอ้ยการ์ดล่วง โอเคนะครับ ต่อมาเป็นมังกรสมบัติมาลิสเทลเกลเลอร์นะครับผมติดมาหนึ่งใบเพราะได้ retire หรือได้เปลี่ยนมือนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ retire หรอก ส่วนใหญ่เอามาเปลี่ยนมือ skill ของเขานะครับผมบอกว่าเมื่อโจมตีถ้าเกิดเราเคยทำการ soul blast สี่ใบหรือมากกว่าด้วย skill ของ vanguard ใน turn นี้นะครับผมนำการ์ดในมือหนึ่งใบของเราเข้าสู่ soul ถ้าทำจั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบและเลือก rear guard คู่ต่อสู้หนึ่งใบ retire นะครับผมไม่มีอะไรมีแค่นี้นะครับเอามาเติมมือหรือได้เปลี่ยนมือ ต่อมานะครับออเดอร์เลกาเลสพีทหุ่นฟางเลกาเลสพีทตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับเลกาเลสพีทเขาบอกว่าเราสามารถนำเกรดสามและเกรดสี่อย่างละเกรดนะครับจากใน drop ก็ได้หรือจากในกองก็ได้รวมกันนะครับผมโชว์ให้ดูเกรดสี่นำขึ้นมือเกรดสาม call ลงช่อง rear guard นะครับผมสุดยอดจริงๆ ถ้าสมมติว่าหลุดหลุดเกรดสามอะไรสักทีแล้วก็แบบ call สมมติว่าเราทิ้งลิซเทลเกลเลอร์ไปแล้วเราใช้เลกาลิสแล้วเอาไอเนี้ย call ลงมาไอเนี้ยก็เก็บเลกาลิสหรือเก็บลิซเทลเกลเลอร์ก็ได้ขาดอะไรก็ได้ครับต่อมาพระเอก พระเอกมาแล้ว มังกรศิลามานร็อกอากูลนะครับผมบอกเลยว่านี่คือตัวเก่งที่สุดใน deck ของดาจีเวลแล้วครับวงเล็บ rear guard นะเขาบอกว่า once per turn นะครับในช่อง rear guard ถ้าเกิดตี unit เกรดสามขึ้นไป power เพิ่มขึ้น หมื่น นะครับถ้าเกิดเกรดเรามีสี่เกรดต่างกันใน soul นะครับผมแล้วก็ skill ที่สองนะครับเมื่อเห็น vanguard เรา soul blast สี่ใบหรือมากกว่าด้วย skill ของ vanguard นะครับ counter blast หนึ่ง stand unit นี้นะครับผม โอ้โห ต่อมาเป็นเอ็มพูซ่าครับพี่ทำไมไม่ใส่ mage ครับคำตอบคือ mage แรงก็จริงครับแต่ต้นเกมบางทีเอ็มพูซ่าเก่งนะครับผมแต่ว่าใส่มาแค่นี้เพิ่มบางทีไม่ค่อยได้ใช้นะครับเขาหยิบได้แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกคือผมมองว่า mage แรงก็จริงเก็บ drop ก็จริงแต่ถ้าเริ่มก่อนมันจะค่อนข้าง useless ตีหนึ่งหมื่นนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ว่าบางทีต้นเกมเอ่อเอา mage มาตีเนี่ยไม่ค่อยคุ้มซะด้วยถ้าเกิดจะเอาแรงต้นเกม ไม่สิถ้าจะเอาแรง late game แล้ว call มาเพื่อใส่ได้แค่สองใบเนี่ยผมเอาเอ็มพูซ่ามาวัดขอมือเขามากดีกว่านะครับผมต่อมานะครับเป็นโคตรเก่งเหมือนกันนะครับผมของเสริมใหม่ที่มันเล่นกับเกรดสี่หมดเลยนั่นก็คือซาแกนนะครับผมซาแกนนี่ก็บอกได้เลยว่าโหดจริงๆนะครับ skill ของเขา auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ soul charge หนึ่งใบโชว์เกรดสี่บนบนมือหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ เอ่อเลือก rear guard จากใน soul ของเราหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard นะครับผมแต่ว่าการ์ดใบนั้นจะต้องเกรดเท่ากับเอ้ยไม่ใช่พูดผิด call การ์ดอะไรก็ได้ ลงช่อง rear guard นะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดจบ turn ของเรานำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul นะครับแล้วก็ skill ของเขาก็คือเมื่อ vanguard เรามีคำว่าดาจิเวลได้รับ boost นะครับผมเป็นตัว boost หมื่นนั่นเองเสพทิ้งก็ได้เอามา boost ก็ได้ตัวเติม soul นะโคตรเก่งเลยต่อมานะครับเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าใส่ไซเคิลติดไซเคิลแมวมาใบหนึ่งนะครับจริงๆอ่ะอยากใส่สองแต่ว่าใส่อามาน่าไว้ใบหนึ่งไซเคิลแมวบอกว่า auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard หรือหรือ guardian นะครับผมทำความสามารถตามช่องนะครับก็คือเก็บ ride line ของเราสองใบที่อยู่ใน drop หรืออยู่ใน soul ก็ได้กลับเข้า ride deck ในสภาพหงายถ้าอยู่ในช่อง rear guard counter charge ถ้าอยู่ในช่อง guardian shield เพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน เป็นตัวป้องกันอีกแล้วนะครับผมต่อมาอันนี้เป็นสวินมาว่าวสองใบนะครับผมบางคนบอกเฮ้ยพี่ เปิดเจ็ดหาสี่ไม่ใส่เหรอคำตอบคือก็ลองใส่แล้วนะครับ มันก็ work ทั้งคู่ อันนี้เป็นตัวเลือกแล้วแต่คุณแล้วนะครับ ผมให้คุณเลือกระหว่างสวินมาเวลกับเปิดเจ็ดหาสี่นั่นเอง ถ้าคุณคิดว่าการันตีหัวกองมันดีอยู่แล้ว คุณก็ คุณก็ใส่ไอเนี่ย มันใส่ไอเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มหรือปิดเกมมีโอกาสออก trigger เยอะกว่าอ่ะแน่นอนเปิดเจ็ดหาสี่มันหาสี่ได้เยอะกว่า แต่ว่าผมเนี่ยเล่นแล้วเกรดสี่ไม่ค่อยหลุดมือเท่าไหร่ก็เลยใช้การ์ดใบนี้ แต่ว่าคุณจะใส่ฮันสแลชที่เปิดเจ็ดหาสี่ผมไม่เคยว่าครับ แล้วแต่คุณเลยแล้วแต่ความถนัดไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาเป็นวอลพลานะครับ พี่ทำไมไม่ใส่สีคำตอบคือเฟรมแรกูหาไม่ได้อีกใบนึง <laughs> เออล้อเล่นครับผมผมคิดว่าผมใช้ได้แค่แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วมันได้จั่วแล้วเรามีซาแกนสี่เราลากเขาออกมาได้ skill ของเขานะครับ auto rear guard นะครับผม ถ้าเกิดเราเห็น soul soul blast สี่ gauge ขึ้นไปนะครับผม soul blast สี่ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ด้วย skill ของ vanguard สิ ใช่ โชว์การ์ดเกรดสี่ในมือของเราหนึ่งใบหรือ vanguard เราเป็นเกรดสี่นะครับผมนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ถ้าทำถ้าถ้าเรายังไม่เคยทำการ stand ใน turn นี้เลือก rear guard ของเราหนึ่งใบที่โจมตีไปแล้ว stand unit นั้นขึ้นมานะครับผม แหม stand rear guard ได้ แต่ว่ามันจะไป bug กับเอมบูซ่าเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเราต้องกด skill เราจะกดตัวใดตัวหนึ่ง เป็นผมจะกดวอลผ้าเพื่อจั่วแล้วก็ลุกเอมบูซ่าโดยที่ไม่กด skill น้อง พี จี สี่ใบนั่นเองนะครับผม อย่างที่บอกก็คือ ต่อให้มีกระจกก็ใส่ไม่ได้ครับ เพราะ deck นี้เป็น deck เกรดสี่นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเป็น Over Trigger นะครับ Over Trigger เป็นทางเลือก คุณจะใส่กัมมากิเอลเอ่อกีดอสฟาโลหรือเอ่อวอลนัทก็ได้ แต่ผมใส่วอลนัทนะครับ เพราะว่าวอลนัทเนี่ยเขาสามารถจับ rear ของเราหนึ่งใบลุกขึ้นมาได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่จับนะครับ คือเราจะจับ rear ที่ stand อยู่ แล้วเมื่อเขาโจมตีเสร็จเขาจะลุกขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเราไม่เราไม่ stand เราได้จั่วหนึ่งใบ แล้วเรา call การ์ดฟรีจากมือหนึ่งใบนะครับผม ได้ถ้าเกิดเป็นกีดอสฟาโลเขาจะหาของเนาะ แต่ว่าผมเนี่ยใส่ใส่วอลนัทดีกว่า เพราะว่าเคยทำคนอื่นเกมหมามาพอสมควรครับ ต่อมา trigger อันนี้เป็น trigger เนี่ย ผมว่าคุณจะใส่คีแปดก็ได้ คีหกก็ได้ คีเจ็ดก็ได้ ตอนนี้อยู่ในช่วงการทดลอง ผมเล่นคีแปดมาเยอะแล้ว ก็เลยลองคีหกอยู่ จริงๆ คุณไม่อยากใส่ front คุณไปใส่คีแปด คีแปดไปเลย อัดแม่งให้ตายห่าไปเลย คีแปด heal กัน wave สี่นะครับ ผมมองว่าแมตช์นี้ โอ้โห patch นี้แบบ โอ้ย wave หนาเหลือเกิน แล้วก็ heal heal อีกสอง แล้วก็ draw สาม front สองนะครับผม ถ้าคุณไม่อยากใส่ front คุณไปอัดคีแปดได้เลยครับ ไม่มีปัญหา โอเคครับ เราไปดูสาธิตวิธีการเล่นดีกว่ากันเลยนะครับไป โอเคครับ คราวนี้มาสอนวิธีการเล่นนะครับผมแนวทางเฉยๆสมมตินี่มือเรามีห้าใบมีอย่างนี้แล้วตะกี้จั่วมาอ่าผมแก้เทคนิดนึงนะครับก่อนจะเริ่ม ผมจะบอกว่าเขา ride ทับดาจิเวลอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกรดสามแต่ว่าต้องติดชื่อดาจิเวลนะ แล้วก็ skill เมื่อถอด soul สี่ใบเอ้ห้าใบของเขาเนี่ยเอ่อดาจิเวลทุกใบที่อยู่ใน soul ของเราเนี่ยนับเป็นเกรดอะไรก็ได้ศูนย์ถึงสี่ได้หนึ่งเกรดนะครับผมโอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะขอเริ่มก่อนนะ เพราะว่าดาจิเวลเนี่ยดาจิเวล patch เนี้ยเริ่มทีหลังมันจะค่อนข้างเจ็บปวด ฉะนั้นถ้าเกิดมือคุณดีคุณป้องกันแม่งไปเลยเนี่ยคุณมี front คุณป้องกัน แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มก่อนคุณก็แห่แบบโหดๆไปเลย ดูว่าคุณเจออะไรอ่ะดออ่านี่มีตัวป้องกันแล้ว ถ้าคุณ มีการ์ดป้องกันเยอะ แล้วฝั่งโน้นเป็น deck สายแห่ คุณก็โจมตีเขาไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดตัวเล่นเยอะก็โจมตี แต่ถ้าเกิดเขาเป็น deck แบบเน้นยิงอะเน้นยิงไปเจอกันดีว่าอย่างเงี้ย คุณอมอมมือไว้ อมมือไว้แล้วคุณไปปั่น wave ตอนเกรดสี่เอาก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอแบบ deck ที่มันแห่ deck ที่มันแห่เหมือนกันอะคุณดัน dam สวนไปเลยเขาป้องกันไม่ได้เราไม่ชอบดาจิเวลแผ่นนี้มาก โอเคครับ จั่วมาแล้วเนาะ ในกรณีนี้ผมเลือกทิ้งเอ็มพูซ่านะครับผม ride เป็นเจเวลคอดากอนนะครับ และจบ turn โดน damage นะครับปืบอือหือ พี จี นะครับผมอ่ะเธอจั่วนะครับแหมเกรดสี่มาอีกแล้วงั้นทิ้งเกรดสี่ไปเลยครับผม เพราะว่าเราไม่ใช้อยู่แล้ว ride เป็นเจเวดีดากอนนะครับผม skill ทำงานขยับเจเวลคอออกมานะครับ ในที่นี้เสียดายจังเลยที่ผมจั่วไม่เจอซาแกน เพราะว่าถ้าเจอซาแกนเราเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ โอเคครับเจเวนีเจเจเวลคอโจมตีนะครับหมื่นสามครับจนจบการต่อสู้เข้า soul เจเวนีโจมตีครับหมื่น hit boost hit van นะครับใจเช็ค heal trigger นะครับ heal ได้ด้วยแหมอ่ะสมมุติว่าตี hit นะครับ soul charge อาจ soul heal ได้เป็นไงล่ะเขาตีมาเช็คเออเฮือไม่มี trigger อาขออีก dam ฮึปึกหือเกรดสามไปแล้ว โอเคครับมาเรา stand and draw กันฮึชโอเคครับ ในกรณีนี้เราจะทำการ ride สามเรามีอะไรเราเรามีเรามีสี่อยู่ใน drop งั้นเราจะไม่ทิ้งเกรดสามนะครับ เราทิ้งไอ้นี่ไปเลยมาโฮริวโดราเจียวดีดีไลโด จากนั้น skill ของจีเวนีนะครับผมโอ้ขอโฟกัสหน่อยกล้อง soul charge นะครับ จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ นี่เป็นไงได้วอลพลามาแล้ว skill ของดาจีเวลนะครับ counter blast หนึ่งนะครับ soul charge สองโอ้โหไม่ได้จั่วอีกแล้วแม่งมัน double trigger อะไรตอนนี้ จากนั้นนะครับเรา call มังกรลงมาเลยครับผม มังกรชึบ จากนั้น skill ของมังกรนะครับ counter blast หนึ่งจากนั้นโชว์ดาจิเวลเกสี่จากบนมือนะครับ draw การ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ draw เป็นอะไร draw over เสร็จเสร็จแล้วเราก็เก็บการ์ดสองใบใน drop นะครับ เก็บเกรดสองกับสี่นะครับผม นั่นแหละครับ ทีนี้เราก็มี soul blast สี่แล้ว แล้วเราก็เราเริ่มก่อนนะเรา call ทวินมาว่าวกับวาลพลานะครับผม จากนั้นให้วาลพลาใช้ boost ทวินมาว่าวโจมตีไปครับหมื่นหกนะครับ โอเคครับ พอเราโจมตีไปเสร็จใช่ไหมดาจิเวลโจมตีเลยครับ ถอด soul เกรดต่างกันสี่เกรดนะครับสองหนึ่งศูนย์สี่ครับ <laughs> เราไม่ต้องถอดสามแล้ว เรามีถอดสี่จากนั้น vanguard เขา power เหลือหนึ่งนะครับ skill ของวาลพลานะครับ เอาเข้า soul จากนั้นเอ่อโชว์เกรดสี่นะครับ จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ จั่ว พี จี นะครับ stand stand ทวินมาว่าว skill ทวินมาว่าวเช็ค top หนึ่งใบนะครับ เป็นล็อกอากูล ผมว่าผมอยากได้ล็อกอากูลขึ้นมือ อ่ะผมวางไว้ แล้วเขาแล้วเขาจะบวกสองพันอืม เสร็จแล้วเขาน่าจะป้องกันเราก็เช็คไปปุ๊บไม่มี trigger second check ไม่มี trigger ไม่เป็นไรครับวิ่งเลยหนึ่งหมื่นตีใส่หนึ่งนะครับผมขอหมื่นเดียวแหละหมื่นสามนะครับผม แล้ว turn เรารับเอ้ยเออเออสาแกนล็อกอากูล ตี damage ที่ห้าวิ่งมาเราไม่ยอมครับปา front trigger อึชเออโอเคครับ turn finish shot ของเรามาถึงแล้วนะครับผม เราต้องรีบปิดเกมเขาเลย แต่ว่าจริง ๆ มือเราก็ไม่ได้น้อยแล้วล่ะเนี่ย มีตั้งเยอะ อ่ะ ชินมาโฮริวโตราเจลคืออิคนิสนิไลโด จากนั้นนะครับ ขยับสวินมาว่าวลงมาครับ call ล็อกอากูล call สวินมาว่าวครับ เก็บล็อกอากูลอีกตัวไว้เล่นเลยนะ ถ้าคุณคิดว่า turn นี้ turn นี้ปิดได้หรือหรือใช้แค่นี้ก็พอแล้ว ก็ทำแค่นี้ครับ แล้วก็ประกาศ Battle Phase เลยครับ เราเก็บ drop สองใบเข้า soul นะครับ เอาเป็นสี่กับหนึ่งแล้วกันครับผม นี่ นี่ทีนี้เราก็มีครบแล้วเห็นปะโอเคครับผม อ่ะ เราเอาล็อกอากูลวิ่งไปก่อนครับ เราแจกแถวหน้าบวกหมื่นห้าล็อกอากูลจะบวกอีกหมื่นเพราะเขาเป็นเกรดสามล็อกอากูลครับสามหมื่นห้าครับ ดาจิเวลอีกนิดโจมตีครับ skill ครับ soul blast การ์ดเกรดต่างกันสี่เกรดนะครับ เอาเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งใบหนึ่งสองสามสี่นะครับผมปึ๊บไปเลย แล้วก็ retire rear guard แถวหลังของเขาทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ดาจิเวล critical เพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็แถวหน้าของเขา power เหลือศูนย์หมดเลยนะครับ skill ล็อกอากูล counter blast stand ครับทำไมกล้องมันไม่โฟกัสเลย skill ทวินมาว่าวใบแรกครับ เช็ค top ไว้ top skill ทวินมาว่าวใบที่สองเช็ค top ไว้ top นะครับผมสองหมื่นแปดสองคีสามไดนั่นเองนะครับผม อ่ะ triple drive draw trigger นะครับ power ล็อกอากูลจั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ third check ไม่มี trigger ครับ second เอ้ย third check ไม่มี trigger ครับ โอเคครับ ตอนนี้ล็อกอากูลวิ่งอยู่ที่อ่าห้าหมื่นห้านะครับผม งั้นแล้วก็เราเอาข้างเบากว่าโจมตีไปครับ อ่าสามหมื่นแปดนะครับผมสองแปดสามแปดถูกแล้วสามหมื่นแปดโจมตีนะครับผม แล้วเราก็เอาล็อกอากูลโจมตีไปนะครับผม อ่ะสมมุติเขาไม่ตายก็ได้ซะเออไม่ตายอ่ะเราปล่อยให้หนึ่ง dam ปุ๊บไป แล้วเราก็ป้องกัน เดี๋ยวเรามีอะไรบ้าง เรามี พี จี โยนปุ๊บโยนทิ้ง อ่า เขาตี rear มาก็ได้เออหรือเขา retire ก็ได้ สมมุติมี retire หนึ่งใบโอบาเรียขึ้น เอ้ยไม่ใช่โอบาเรียวอลนัทขึ้นมือป้องกันนะครับผม มา คราวนี้เราจะ finish shot เขาแล้วนะครับ stand and draw โอ้โห มีตัว มีตัวเล่นขอเช็ค soul แป๊บหนึ่งนะครับศูนย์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 หนึ่งแปลว่าเก็บ drop สองใบไงก็ไม่พอแต่เรามีเกรดสี่อยู่บนมืองั้นเราก็ ride เกรดสี่ลงไปเลยครับผมอันแน่แหม แล้วก็เราใช้ล็อกเราใช้ counter blast ล็อกอากูลสองใบงั้น งั้นเราก็ call ล็อกอากูลไปเลยครับ เพราะว่า counter blast เหลือสองใบพอดี โอเคครับ Battle Phase skill ของดาจิเวลอีกนิดนะครับผม ขาดเกรดสองกับสามนะครับผม งั้นเราก็เอาเอ็มพูซ่ากับเอ่อใบนี้เข้า soul กันแล้วกันนะครับ ฮึชโอเคครับ ปัดแถวหน้าบวกหมื่นห้านะครับผม เนี่ยศูนย์สี่หนึ่งสองสามครบแล้ว อ่ะ คราวนี้ล็อกอากูลสามหมื่นห้าครับ ป้องกันไม่ดี อยากป้องกันป้องกันไม่ดี โคตรแรงเลยสามหมื่นห้าโจมตี vanguard ครับ อ่ะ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 สองหมื่นสองหมื่นแปดครับ skill ครับสี่ศูนย์ไม่เอา อยากได้ใบนี้น่ารักกว่าศูนย์หนึ่งสามสอง retire แถวหลังทั้งหมด ซึ่งผมว่าในกรณีนี้เขาไม่น่าจะโปรยแล้วล่ะ แล้วก็ ล็อกอากูลทั้งสองใบนะครับ counter blast ตัวละใบครับ stand stand skill สวินมาว่าวใบแรกนะครับปึ๊บเอาไว้เหมือนเดิมสวินมาว่าวใบที่สองไว้เหมือนเดิมสองหมื่นแปด สองคีสามได้ครับ โอเคครับเขาจะป้องกันหรือไม่ป้องกันก็แล้วแต่ครับ first check draw trigger นะครับคราวนี้ผมโอนให้ล็อกอากูลด้านซ้ายนะครับ จั่วจั่วเป็นมังกรเกรดสามนะครับไว้ป้องกันได้ อ่าโอเคมาใบที่สองกันเลยดีกว่า second check front trigger นะครับแถวหน้าบวกหมื่นครับ third check ไม่มี trigger นะครับผม โอเคครับงั้นเราล็อกอากูลที่เบากว่าโจมตีนะครับข้างนี้จะเป็นเท่าไหร่ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน จาก front แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับข้างนี้เป็น หกหมื่นห้าพัน นะครับผม อุ้ยตีใส่ศูนย์นะคุณคิดดูดิ แม่งถ้าเกิดมือมือไม่หมดก็ตายแล้วครับแล้วมือเราเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลือตั้งเก้าใบนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะสู้ไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้คือเขาดีกว่าร่างมาสเยอะบอกเลยว่าเสถียรขึ้นเยอะความเก่งของเขาเนี่ยค่อนข้างดีในระดับแบบ เห็นคนเอามาแข่งกันเยอะเลยนะคุณอย่างที่ผมบอกคุณจะไม่ใส่ front เนี่ยแล้วไปอัดคีแปดเอาแม่งให้ตายห่าไปเลยก็ได้ครับผมเพราะบางทีแบบเราต้องดันคีมากกว่าดัน front นะแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงทดลองของผมฉะนั้นผมลองคุณไม่ work คุณเอาไปจัดใหม่ก็ได้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกคุณไม่ชอบสวินมาว่าวคุณอยากเปิดเจ็ดหาสี่คุณดวงซวยไม่มีเกียร์สี่ขึ้นมือคุณไปใส่ฮันสแลชไม่เป็นไรครับโอเคครับผมการสาธิตทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบเนี่ยผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ